ฮัลโหลสวัสดีครับผม เอ่อวันนี้จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ เหรียญไอ ของที่ว่าไว้ใช้พัฒนากระดูกวิญญาณนะครับผมกระดูกวิญญาณส่วนนอก ก็คืออันนี้อันเนี้ย อันเนี้ยเวลาเราจะพัฒนาเห็นไหมเดี๋ยวผมกดเข้าไปให้ดูนะ เวลาจะพัฒนามันจะต้องใช้นี่ อันเนี้ยไอ้ลูกกลมๆสีเขียวๆเนี้ยมันมีหลายหลายสีนะสีเอ่อในร้านค้าก็มีเดี๋ยวเราพาไปดูในร้านค้าก่อนนะ อ่าในร้านค้า อยู่ไหนวะ อ่านี่ครับผม ยี่สิบสี่เพชรพวกนี้อะไรพวกนี้นี่ครับสำหรับสายฟรีนะ นี่ผมมาพูดถึงสายฟรีคือผมไม่รู้ไงเมื่อวานนี้เกิดจากความโง่จริง ผมเอาไปอัพมั่วหมดเลยผมก็ไอ้เฮียเหรียญแม่งได้มาจากเฮียอะไรวะ แล้วไปอัพตรงไหนวะผมไม่รู้ไงว่าเขาไว้ใช้อัพ กระดูกส่วนนอกนะครับของคือกระดูกลำตัว กระดูกลำตัว กระดูกลำตัวได้จากตรงไหนก็คือได้จากการที่เราเอา อ่า นี่ครับเหรียญสีเขียวเนี่ยไปแลกมา ไปแลกมาจากตรงนี้ กระดูกลำตัวนะครับผมนี่ทริคเล็กๆสำหรับสายฟรีแลกมา แลกกล้องนี้นะผมแนะนำให้แลกกล้องนี้นะครับผมอย่าไปเอากล้องซุ่มนะ กล้องซุ่มไม่ไม่ได้เรื่อง อ่า เราจะไปได้ ไอ้ลูกกลมๆเขียวๆเนี้ยมาจากตรงไหนผมพาไปดูกันไป ไปกันเลย อันนี้ทริคเล็กๆสำหรับสายฟรีนะครับผมอย่าเอาไอ้ลูกเขียวๆเนี้ยไปอัพมั่วนะครับผมเพราะว่ามันใช้อัพไอ้นี้อย่างเดียว อ่าเส้นชีพจรครับผม อืมมานี่ ไป อ่ะดูนะครับผมไม่ไม่ตัดข้ามให้ให้ดูเลยเพราะว่า ผมปล่อยออโต้ เนี่ยผมไม่ได้เอาใส่ควบคุมมันเลยนะผม มาเต็มตัวแบบนั้นเลยอย่างเดียว โจมตีเฉยๆนี่แค่มาตีโชว์เฉยๆ แล้วเรามาดูกันว่าเราได้กี่กี่ไอ้นี่อัน กี่อันนะของของนี่ว่าไว้ใช้อัพชีพจร อืมอืมอืมเร็วดิรีบจบรีบจบอ่ามาอีกนิดเดียวทีเดียวจบแล้วครับผม โอเค เอายังเหลืออีกตัวเหรอ ตายจริง จบแล้ว อ่าเรามาดูกันอุ้ย ได้กระดูกวิญญาณหมื่นปีมาด้วย เอามา เมื่อกี้มันได้ป่าวะ ไม่ได้สังเกตเลยอ่าแล้วเราลองมาดูกันถ้าได้มานะเดี๋ยวผมจะอัพให้ดูว่าอัพยังไง อ่ะ เรามาดูกัน นี่ครับเห็นไหมมันมีให้อัพแล้ว เราก็มาอัพตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นการอัพชีพจร ชีพจรนี่มันจะเพิ่มอาจจะเพิ่มดาวได้นะผมถ้ามองไม่ผิดนะถ้าดูไม่ผิดนะ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าจำไว้อย่างหนึ่งว่าไอเนี้ยไอลูกเขียวๆเนี้ยอย่าเอาไปอัพตีบวกแบบนี้ครับตีบวกแบบทรงๆเนี้ยกับกระดูกวิญญาณนั้นอื่นไม่คุ้มนะครับผมเพราะมันหาได้จากการ อ่า ไอ อสูรอสูรวิญญาณนี้อย่างเดียวแล้วก็กับน่าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับการตีกิววอลอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่ครับผมอัพเลย นี่ แล้วเวลาเราจะอัพแบบธรรมดานี่เราใช้ของพวกนี้เอาครับผมเนี่ยของข้างนอกเอาไม่ต้องไปเอาของพวกนั้นมาอัพ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้เราก็เก็บไว้อันนี้เป็นทริคสำหรับสายฟรีนะครับผมเตือนไว้เพื่อเอาไปอัพมั่วอย่าเอาไอเนี้ยไอลูกเขียวๆเนี่ยไปอัพพวกนี้นะครับไม่ไม่คุ้มไม่คุ้มเนี่ยไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มอย่างแรง อ่า ก็มีแค่นี้ครับที่มาบอกฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ